สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Free Fire เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเลย เออ ลืมเลยว่าจะไปใส่ skin ปืนไอ้นี่ เอ่อ ลูกซองยาว นี่ ซองยาวบอกว่าจะใส่หลายครั้งแล้วก็ลืมใส่ ทุกคลิปเลยนะ บอกว่าจะใส่แต่ก็ลืมใส่นะ เลยมาใส่เอาซะเลยวันนี้ เอ้ยดาวน์โหลดเร็วๆอันนี้ไงมาแล้ว ชีแล้วก็ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ เอออะไรนะลืม ว่าอืมคู่หูคู่หู เดี๋ยวคู่หู อันนี้ อ่า ไป ปะ ไม่พูดมากไปในโหมดสี่วีสี่เหมือนเดิม ไม่พูดมากปากเหม็น เหมือนเดิมในโหมด สี่วีสี่ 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 สี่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  วี สี่ สี่วีสี่สี่สี่วีสี่ อ๋อ เล่นแบบ step เดิม เราจะไม่ให้แพ้เลยนะ อันอันนี้ไปดันสี่วิสี่มาล่วงหน้า ดันสี่วิสี่มาไว้ล่วงหน้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอา จัดแป๊บ เอามาแล้ว มามามา มาเลยข้าพเจ้าพร้อม แตกไป อยากให้จะมาซ่าแพ้ไอ้น้อง มา ต้องเล่นสองควงตั้งแต่ต้น ไม่งั้นแพ้ สองควงนี่มันเป็นบรรดาปืนลูกซองที่แรงแล้วนะ แม็กเจ็ดก็เหมือนกันอย่างแรงขอบอกกับคุณผู้ชมแม็กเจ็ดเนี่ย แรงมากเลย แรงโคตร แรงจนแบบว่า แม็กเจ็ดนี่มันต้องเล่นคู่กับ ปืนไอไอพาราเซตามอล ปืนพาราเซตามอล ปืนพาราฟอล น่าจะถูกนะชื่อปืนพาราฟอล ว่าพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอลเฮ้ยไม่ใช่ บ้าไปแล้ว โอ้ยยุงก็มากัดอยู่นั่นแหละ ข้าพเจ้า จะมากัดข้าพเจ้าทำไม เจ้าไม่ได้ไปทำอะไรให้ ไม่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 ชู เฮ้ย โยโย่โย่ เอ้ย ไม่น่าเลย สวยเพื่อน เออเพื่อนไม่ให้ลูกกระสุนให้แต่ปืนมา เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน ให้มาทำไม นี่ไงปืนพาราฟาว ถูกถูกเพื่อนถูก เฮ้ย ทำไมวันนี้ฝีมือไม่มีเลย เดี๋ยวขอมั่มก่อน หม่ำอร่อยจัง กดไลค์เพื่อนทุกคน แอดมา โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ซ้ำก่อนเลยเพื่อน เพื่อนไอ้ ซ้ำหน่อย สวย สวยเพื่อน เฮ้ยเราฆ่าแค่สองเองเพื่อนน่าจะเป็นนางเอกซะแล้วแหละ ถ้าพระเอกไม่ได้เพราะเพื่อนเป็นผู้หญิง เอ้ย สกปรกปะปะปิสปะสิกปูสกปะปะสกปะปู ปูปะปะ ไอเคแมตช์นี้ขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ลากหัว ขนาดนัดเดียวยังร่วงขอบอกหัวนะ นี่ตรงนี้นะเดี๋ยวเอเคลากหัวหน่อย สกปรกปะปะอิตาปะตูชิปุ๊บ สกปรกปะปะ สกปรกปะ บาร์ตรงเนี้ย Oh my gosh, really? No, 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 no crunch. จะ เงียบ อ่าเพื่อนเขียนเล่นยอมรับ ยอมรับว่ะ คราวนี้เราจะเก็บสี่ศูนย์ให้ได้เลยเพื่อน ดูนะ เอ้ย ปะ ปะปะจุ จะปะจุ เจาะสิครับ ได้ยินเสียงเท้ามัน ลืม เฮ้ยเพื่อนเนื้อเก่งอันเนี่ย เสียดายตอนนี้ไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ไม่เป็นไรไม่กลัว